ข้าวคลุกกะปินี่ต้องเรียกว่าต้องอวยยศกันเลยนะคะ ที่สุดของที่สุดค่ะอร่อยมากดั้งเดิม ถูกต้องตามโบราณกาลค่ะ ข้าวทั้งนุ่ม แล้วก็ทั้งร่วนนะคะ แล้วก็กลิ่นกะปิก็ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
มาม่าหมูเด้งใช้หมูตุ๋นสูตรพิเศษของทางร้าน ราดด้วยน้ำซอสที่แสนจะกลมกล่อมค่ะ
ดิฉันก็จะขอลองชิมดูค่ะ ชอบตรงมันๆค่ะ ขนมจีนน้ำพริกที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องรับประทานกับเหมือดนะคะ หรือว่าใบไม้ชุบแป้งทอด หรือจะเป็นดอกไม้ชุบแป้งทอดก็ได้ค่ะ เป็นสูตรโบราณโดยแท้ที่นี่มาครบเลยค่ะ พร้อมทั้งหัวปลีด้วยนะคะ แต่ที่น่าทึ่งนะคะ มีดอกขจรลวกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นของโบราณขนาดแท้เลยค่ะ สำหรับจาน